สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพวกเราอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วอยากจะได้ที่ดินนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่ดินแปลงใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นที่ดินราคาถูกเรามีให้ท่านผู้ชมได้เลือกหลากหลายแปลงเลยนะครับในวิดีโอของเราหรือต้องการแบบไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างอาทิเช่นอย่างในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับติดถนนลาดยางใหญ่ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวเขาหรือว่าชุมชนก็ดีนะครับเหมาะเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินปลูกบ้านครับทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนานะครับหรือว่าจะเปิดกิจการร้านค้าเพราะว่าที่ดินนี้นะครับติดถนนลาดยางใหญ่แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมบนเนื้อที่5ไร่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่5ไร่ย้ำว่า5ไร่นะครับเสนอขายเหมาในราคา 1,500,000 บาทเท่านั้นนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะต้องบอกว่าใกล้กับถนนหมายเลข 333 เป็นอย่างมากห่างจากถนนหมายเลข 333 เพียง 800 เมตรเท่านั้นห่างจากตัวตลาดทุ่งนาตลาดสดร้านค้าชุมชนเพียงโลครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วตลอด2ฝั่งทางก็มีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับต้องบอกว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินสวยอยากให้ชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้เอาละครับสำหรับที่ดินของเราจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้ท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะฮะเพราะว่ามีรูปลักษณะของโฉนดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับในส่วนของทางสาธารณะหรือว่าถนนลาดยางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเส้น บ้านทุ่งนานะครับที่สามารถที่จะไปบ้านประดาหักนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปได้หลากหลายอำเภอนะครับหรือว่าจะไปในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็ได้นะครับ ผมมาจากถนนนะครับหมายเลข 333 โดยประมาณ 800 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็วิ่งออกไปหน่อยเนี่ยก็เป็นตลาดสดเป็นร้านค้านะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่า ทุ่งนานะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าตลาดทุ่งนาก็จะรวมไปด้วยสถานีตำรวจนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการนะฮะ บริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินนะครับก็มีในส่วนของบ้านคนแล้วก็เป็นบ้านหลังสวยนะครับตลอด2ฝั่งทางเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยโดยประมาณ 800 เมตรเท่านั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินเราจะเห็นได้ว่านะครับบริเวณหน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของน้ำประปาครับรวมไปถึงเสาไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่มีตลอด ถนนเส้นไปยังบริเวณทางด้านหน้าของเรานะฮะก็มีลักษณะเป็นไปตามภาพนะครับในอย่างทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านหลังสวยนะฮะแล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยเป็นชุมชนก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามานะครับอยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านมีวิวเขามีถนนลาดยางไม่ไกลชุมชนนะครับไม่ไกลตลาดแต่เราอยู่ในชุมชนนะฮะก็สามารถชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้ได้นะครับเพราะว่าที่ดินนั้นนะฮะเหมาะที่จะปลูกบ้านและทำสวนทำเกษตรเป็นอย่างมากนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวผมจะไล่เลียงนะครับว่าในส่วนของแนวขอบเขตของแปลงที่ดินของเรานะครับซึ่งก็จะอยู่ ทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้นี่ก็เป็นถนนลาดยางนะฮะซึ่งเป็นลาดยางขนาดใหญ่นะครับ ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะฮะจะอยู่ที่ 80 เมตรนะครับลักษณะของหน้าแปลงที่ดินก็จะเริ่มจากมุมนี้นะครับตรงนี้ตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ในตอนนี้ ซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่ 80 เมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกนะครับจะอยู่ที่ 130 เมตรนะฮะก็จะมีลักษณะตัดตรงไปทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะฮะ ทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ 60 เมตรนะครับบริเวณของแปลงที่ดินณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นไร่อ้อยนะฮะ แล้วเราตามต่อนะครับทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่ 100 เมตรนะครับซึ่งเราก็จะมองในส่วนของวิวภูเขาได้อย่างชัดเจนนะครับจากบริเวณของแปลงที่ดิน ในวันนี้นะครับต้องบอกในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินแปลงเล็กเนื้อที่ 5 ไร่ในราคา 1,500,000 บาท ถ้าท่านผู้ชมบอกว่ามันแพงนะครับซึ่งช่องของเราเนี่ยก็มีที่ดินทั้งราคาถูกต่ำแสนก็มีนะครับหรือว่า 200,000 300,000 500,000 จนไปถึงไร่ละล้าน เราก็มีให้ท่านผู้ชมได้เลือก ก็สามารถที่จะเปิดวิดีโอแล้วก็เลือกชมกันได้นะครับในวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ตำบลเขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับในส่วนของแปลงที่ดินเอกสารสิทธิ์นะครับย้ำว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะ ออกไปนะครับออกไปจากบริเวณของแปลงที่ดินนะครับตามภาพนะฮะก็จะมีในส่วนของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเขาบางแกกห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นหรือว่านะครับจะเป็นที่ว่าการอำเภอหนองฉางโลตัสนะครับไม่โทษครับเป็นที่ว่าการอำเภอถูกแล้วไปที่อำเภอหนองฉางนะครับหรือว่าห้างโลตัสเนี่ยโดยประมาณ15 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะฮะสามารถวิ่งออกไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยโดยประมาณ16 กิโล หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีแล้วนะครับโดยประมาณ35 กิโลขับมา35 กิโลก็จะมาถึงในส่วนของแปลงที่ดินนะครับห่างจากกรุงเทพนะครับโดยประมาณ230 กิโลนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของแปลงที่ดินนั้นนะฮะสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่70 เมตรถ้าเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงท่านผู้ชมนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของแปลงที่ดินนั้นนะครับอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ไกลในส่วนของตลาดทุ่งนาด้วยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนานะครับได้ที่ดินมีวิวเขาด้วยนะฮะก็มีลักษณะตรงลักษณะนะครับที่ท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าอยากจะได้ที่ดินแปลงไม่เกิน10 ไร่นะครับประมาณ 3-5 ไร่นะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางผมว่าที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้เป็น ID Line ด้วยนะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ